มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรนะคะ ได้ออกมาอัปเดตอาการ หลังจากที่เธอล้มจนเอ็นไขว้คู่ขาหน้าฉีกขาดค่ะ ซึ่งเธอก็ได้เตรียมเข้าผ่าตัดใหญ่สัปดาห์หน้าค่ะ แฟนๆยังคงส่งความห่วงใยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังนักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพรประสบอุบัติเหตุล้ม ก้าวเท้าผิดจังหวะ ส่งผลให้เอ็นไขว้คู่หน้าหัวเข่าฉีกขาด และหมอนรองเข่าขวาฉีก จนต้องแอดมิดด่วนค่ะล่าสุดเชียร์ขอโชว์สปิริตพยุงไม้ค้ำยันมาออกงาน พร้อมเผยว่าเป็นเพราะลงน้ำหนักผิดจังหวะวันที่เกิดเหตุรู้สึกเจ็บจนหน้ามืด โดยทางคุณหมอแนะนำว่าให้ไปผ่าตัดเลยแพลนไว้ในอาทิตย์หน้านะคะ และใช้เวลาพักนานถึงสองเดือนค่ะ ส่วนตัวในชีวิตไม่เคยผ่าตัดเลย ตกใจแต่ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อุบัติเหตุหนักในชีวิตในชีวิตครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์มันเบามากเลยว่าผลมันหนักมากเลยค่ะโอ้ไม่คิดเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะถึงขนาดเอ็นขาดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องเข่ามาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ที่คุณหมอวินิจฉัยคือเอ่อ เขาเรียกว่าเอ็นไขว้คู่หน้าของเข่าเนี่ยขาดนะคะ แล้วก็ฉีกขาด แล้วก็หมอนรองเข่าเนี่ยมีอาการตัวตัวหมอนรองเข่าฉีก ขั้นตอนต่อไปต้องไปผ่าตัด เพื่อเพื่อเชื่อมต้องเชื่อมเอ็นใช่ค่ะจำเป็นต้องผ่า เพราะว่าเหมือนเอ็นมันขาดจากการคือมันต้องเชื่อมเท่านั้นนะคะ